FC สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านทุกคนทุกบ้านนะจ๊ะ เอาเนาะค่ะ หน้าที่ของคุณแม่นะคะ คุณลูกจะมาบ้าน ไปเนี่ยทำกับข้าวให้ลูก ที่บ้านสวนนะจ๊ะ ลูกชายคนเล็กมาแล้วนะคะ มานอนบ้านเนาะ พี่ชายมาบ้าน พี่สะใภ้มาบ้านนะคะ ลูกชายกับลูกสะใภ้คนเล็กก็มานอนบ้านนะคะ มาทำหน้าที่มาทำงานให้รอพี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เวลาเลิกงานก็เลิกงานไม่เผื่อเลยนะคะ <laughs> หยอกหยอกลูกชายคนเล็กนะคะ เข้าบ้านแล้วเนาะ เก็บผักเม่าให้นี่แหละไปแกงเห็ดเผาะนะคะ ลูกชายคนเล็กเก็บให้นะคะ <laughs> นี่แหละนะคะ ภารกิจคุณแม่นะคะเนาะ ทำกับข้าวแม่เรานะคะ ทำกับข้าวให้คุณลูก ทำกับข้าวให้คุณสานะคะ <laughs> สำหรับหลานนะมีคนทำให้นะคะ <laughs> พี่เลี้ยงทำให้ <laughs> นี่แหละนะคะ คือความสุขวันๆ แล้วตอนนี้เลี้ยงหมาสามตัวนะคะ FC หมามาอาศัยนะคะ เป็นภาระของแอดหอมแล้วนะคะ เพราะมันน่ะ บ้านสวนไม่มีใครอยู่ มันก็มาอยู่บ้านแอดหอมเนาะค่ะ บ้านเนี่ยก็ต้องต้มข้าวให้หมาทุกวัน ต้มที่บ้านสวน ต้มบ้านนี่อีกนะ บางทีมันก็ไปบ้านสวน หมาก็ หมามาอาศัยอยู่นานแล้วนะคะ FC นี่แหละนะคะ แม่อีกเนาะ สำคัญมาก FC ที่เข้าใจก็เข้าใจ บางคนทำไมไม่ไปนะคะ แม่นะคะ ที่ได้ไปก็ถือว่าบุญโขแล้วนะคะ ทำไมทุกคนถึงว่า เคยคุยกับพ่อจิมมี่บอกว่า FC เขาไม่ไว้ใจเราไปไปมามา อันนี้แอดก็ไม่อธิบายใครได้เนาะ เพราะว่าเราเองเป็นคนไม่ค่อยอธิบายอะไรหรอก เพราะบางคนที่เขาไม่รักเรา ต่อให้อธิบายยังไง เขาก็ไม่เชื่อเรา ไม่ฟังเรานะคะ FC เพราะเรารับปากลูกว่าแม่จะกลับบ้านทุกเดือนนะคะ เงินยูนะคะ ได้ 3,000 บาท บางเดือนนะ ได้ 3,000 4,000 นะคะ ค่ารถค่าน้ำมันกลับนะคะ แอดก็ใช้จ่ายเงินกิฟฟารีนที่ได้ทุกเดือนเนาะ จริงๆนะคะ แต่ก็ยังมี FC ที่ไม่ค่อยไว้ใจเรานะคะ <laughs> หลายๆเรื่องเนาะ ตลกขนาดนั้นนะคะ เพราะเราเป็น FC แล้วเราเป็นคนตรงนะ นะคะ คนตรงนี่ไม่ค่อยได้ความรักเท่าไหร่นะ มันก็ตรงๆเนาะ แต่คนนะคะ เราก็เป็นคนตรงอะ ที่ไม่ใช่เราก็ทำไม่ได้ ทำไม่เป็นอย่างเงี้ย เอายังไม่มานะคะ เอา นึกว่าแมวนะคะ นึกว่ามีแมวนะคะ ลูกยังไม่มานะคะ คนเล็กกลับบ้านแล้วนะคะ ยังไม่มา สาธุนะคะ เจ้าที่นะคะเนาะ โอ้ย ลูกทำผิดอะไรก็สุมาลาโทษด้วยเด้อนะคะ เวลาลูกนะคะเนาะ นะคะ คือตัวเองเป็นคนที่มีความเชื่อนะคะเนาะ ออกมาแล้วนี่รถ นี่รถอยู่นี่ แต่ลูกเอารถเครื่องไป เอารถนี้จอดนี่ นี่ลูกคนเล็กนะ ลูกคนเล็กเอารถกลับ รถเครื่องกลับ รถยนต์ไว้นี่นะคะเนาะ แต่รถลูกคนโตยังไม่มานะคะ เอาไม้กวาดมาอิงนี่ไว้ นี่นะคะ FC นะคะ เขาให้อันเทคโนโลยีรุ่นใหม่เฝ้าบ้านนะคะ เต็มไปหมดอะค่ะ เทคโนโลยีรุ่นใหม่นะคะ เฝ้าบ้านนะ มันออกไหม แมงมันออกไหมนะจ๊ะ นะคะ จอดนี่นะเนาะ แมงมันออกไหม เนี่ยไฟแมงมันตอมอยู่ตรงนั้น มันเหมือนจะออกอีกรอบอยู่นะ แมงมันนะ นะคะ คนเล็กมาทำงาน หน่อไม้ก็มีนะ ยำหน่อสักหน่อยดีกว่าเนาะ แกงเห็ดเผาะก่อนค่ะ ทำน้ำพริกอ่องต้องเพิ่มหมูอีกให้ลูก อ้าว ซื้อของมาแล้วนี่ไข่ อ้าว มาม่า อ้าว หมักหมูไว้ เอา แล้วปิ้งตอนไหน ไข่ หมักหมูไว้ตั้งเป็นทุก ปิ้งกับตอนไหน ดังไฟไว้ดีกว่ากะ เอาไงดี แกงเห็ดเผาะนะคะ นี่น้ำพริกอ่องนะคะ ผัดมาม่ากินกันว่ะ คุณแม่ทำกับข้าวก่อนนะคะ หมักหมูไว้ ปิ้งไหนปิ้งโน่นเลย เอามาแล้ว เอามาแล้ว พูดแล้วมาแล้ว โน่นมาแล้วเนาะ มาแล้ว แม่ยังกำลังมา มาแล้ว รถตู้มา เอารถตู้มา มาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว คนเล็กคนโตมาแล้ว รถตู้มา มันมาแล้วนะคะ คลิปนี้ขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ